สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเจอกันอีกแล้วนะคะคลิปนี้ค่ะ น้ำมีมีด ยุคต้นๆนะคะทุกท่านของหลวงพ่อเดิมเนาะมาให้ทุกท่านได้รับชมอีกแล้วนะคะ เป็นมีดสำหรับพกพาหรือว่ามีดควานช้างนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะเรามารับชมเล่มแรกนะคะด้ามรวมฝักสิบเอ็ดนิ้วนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะไม้ก็จะเป็นไม้มงคลเนาะนี่ค่ะเป็นไม้มีพุทธคุณในตัวเนาะเนี่ยค่ะน้ำได้มาแบบนี้นะคะทุกท่านก็จะให้ทุกท่านดูแบบเดิมๆเลยนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะความเก่าความแก่นะคะนี่ค่ะมีการแตกร้าวแบบนี้นะคะทุกท่านที่เจ้าของเก่าเขาเอาเอาเอาก๊อตเทป หรือ เอ่อ อันนี้ค่ะรัดไว้นะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ นี่ค่ะแต่แต่จะเป็นลวดนะคะทุกท่านเนี่ยที่เขารัดไว้นะคะ ตรงนี้เขาก็กลัว หลุดนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะแต่ว่าเก่าแบบเดิมๆเลยนะคะทุกท่านยุบต้นๆเลยนะคะ ค่ะเรามารับชมเนาะเป็นใบมีดหกนิ้ว กว่าๆนิดนึงนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ ใบมีดสวยงามมากๆเลยนะคะทุกท่านเป็นเลสเนาะนะคะเป็นเลสเป็นโพยุบต้นๆนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ นี่ค่ะกระดูกงูก็จะสวยงามมากๆเลยแล้วก็ร่องเลือดนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ ร่องเลือดรอยเซาะรอยตอกเนาะใช้ฝีมือช่างล้วนๆเลยนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ ฝีมือสวยมากๆเลยแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะคะรอยลงพระคาถาอาคมรอยจานไว้นะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะโพยุบต้นๆนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะโพยุบต้นๆจะเป็นแบบนี้นะคะทุกท่านเนี่ยค่ะนี่ค่ะลงพระคาถาอาคมไว้นะคะสวยงามมากๆเลยศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะคะถ้าท่านใดอยาก บูชานะคะทุกท่านเอาไปพกติดกระเป๋าติดตัวหรือไว้ที่ร้านหรือว่าเราเวลาเราขับรถไปไหนมาไหนนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ อธิษฐานจิตแล้วก็เอาพกพาไปด้วยนะคะนะคะ ฝากตัวเป็นศิษย์เป็นลูกเป็นหลานของหลวงพ่อเนาะนะคะให้ท่านปกปักรักษาไปมาไหนให้รอดปลอดภัยคุ้มครองเอ่อได้ครอบคลุมได้ทุกอย่างเลยนะคะทุกท่านเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะไม้ก็จะเป็นไม้มงคลไม้เนื้อแข็งเนาะนะคะ นะคะท่านใดสนใจทักทายมานะคะนะคะบูชาไปติดบ้านไว้นะคะทุกท่านเลยค่ะ ปราบมนต์ดำคุณไสยลมพัดลมเพนะคะคนโดนของนะคะเอาไป ทำน้ำมนต์ได้นะคะทุกท่านเอาไปทำน้ำมนต์หรือไหว้ครูได้นะคะทุกท่านนะคะ เรามารับชมมีดเล่มที่สองเนาะด้ามรวมฝักก็เก้านิ้วครึ่งนะคะเก้านิ้วก ขาดนิดนึงครึ่งเนาะทุกท่านนะคะเฉพาะใบมีดก็ห้านิ้วกว่าๆนะคะทุกท่านห้านิ้วครึ่งนะนะคะ อันนี้เป็นด้ามเข่ากวางร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะ คนเก่าคนแก่เขาห่วงมากนะคะ ทุกท่านท่านไปไหนท่านจะพกพาตลอดเนาะนะคะ เดินทางไปไหนมาไหนหรือว่า ไปทำธุระ ใกล้ไกลท่านก็จะพกของท่านไปนะคะ ใส่กระเป๋านะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ทุกวันนี้ท่านอายุมากแล้วนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ งามก็จะได้มานะคะ บูชาจากลูกชายท่านต่อมาเนาะนะคะ สมัยก่อนอของดีๆ หรือว่าของ ปู่ย่าตายายเราที่เขาหวงแหนหรือเขารักนะเขาจะเอาถ่ายทอดมาให้ลูกให้หลานเขานะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลยเรามารับชมข้างในนะคะนะคะ แห้งแกร่งเลยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นมีดยุบต้นๆนะคะนะคะ ข้างก็ไม่สั่นไม่คลอนนะคะเนี่ยค่ะเกศาหลวงพ่อเราบรรจุอยู่ในนี้แล้วก็ทำพิธีปลุกเสกนะคะ มวลสารนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ อยู่ตรงกลั่นนี้นะคะ สันมีดก็หนามากๆเลยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ลายนาคเกี้ยวนาคสมพงษ์นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ลายนาคเกี้ยวนาคสมพงษ์นะคะณเมตตามหานิยมนะคะ รักใคร่กลมเกลียวนะคะ ทุกท่านในครอบครัวของเราเนาะถ้า ละหองละแหงกันหรือว่า พูดไม่ลงรอยหรือว่าทะเลาะกันบ่อยๆนะคะ ทุกท่านบูชา ลายนาคเกี้ยวไปนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ รักใคร่กลมเกลียวณเมตตามหานิยมนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ไม่ว่าการค้าการขายนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะเจริญรุ่งเรืองเนาะมีลูกค้าลูกขายเข้ามานะคะณเมตตานะคะนะคะ ทำมาหากินขึ้นเจริญรุ่งเรืองนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ อันนี้ด้ามเข่ากวาง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะนะคะ ด้ามเข่ากวางนะคะ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะ ลายนาคเกี้ยวณเมตตามหานิยมนะคะ ใครเห็นใครเมตตาใครเห็นใครรักใคร เคารพนับถือนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เรามารับชมมีดเล่มที่สามเนาะด้ามรวมฝักก็สิบสองนิ้วนะคะ เฉพาะใบก็เจ็ดนิ้วกว่าๆนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เจ็ดนิ้วกว่าๆนะคะนะคะ มีดหลวงพ่อเดิมยุคต้นๆนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ มีดหลวงพ่อเดิมยุคต้นๆสำหรับพกพาเนาะนะคะ นะคะ มารับชมมีด ข้างในกันนะคะนะคะ สวยงามมากๆเลยมีดยุคต้นๆนะคะ โพยุคต้นนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ลายเซาะลายลายตอกนะคะร่องเลือดร่องร่องเลือดกระดูกงูนี่ก็สวยงามมากๆเลยนะคะ นะคะกระหนกดอกไม้เนาะ มีดเล่มนี้เป็นเลสนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สันหนามากๆเลยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะสันหนามากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เสมาใบโพเต็มใบนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ใครมองหาอยู่นะคะ ทุกท่านนะสำหรับพกพาเนาะไม่ว่าท่านหญิงท่านชายนะคะ ทุกท่านพกพาไปไหนมาไหนได้ค่ะ ฝากตัวเป็นศิษย์เป็นลูกเป็นหลานหลวงพ่อเนาะนะคะ ให้ท่าน ปกปักรักษานะคะ ไปไหนมาไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ทุกท่านนะคะเรามารับชมมีดเล่มที่สี่เนาะนะคะ ด้ามรวมฝักสิบเจ็ดนิ้วเฉพาะใบสิบเอ็ดนิ้วนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยมีดยุบต้นๆนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นะคะรัดด้วยทองเหลืองเนาะไม้ก็จะเป็นไม้เนื้อแข็งไม้มงคลนะคะ ทุกท่านนะคะอายุเป็นประมาณเหยียบร้อยปีแล้วก็ยังแบบนะคะทนทานนะคะจะจะมีรอยยุบรอยเหี่ยวรอยแตกนะคะ ทุกท่านนะคะก็เหมือนคนเรานี่แหละเนาะคะถ้าอายุมากๆแล้วก็จะรอยแตกร้าวรอยเหี่ยวนะคะ ทุกท่านนะคะ นะคะ ทางนี้ก็จะเป็นเอ่อ เป็นด้ามแกะสลักนะคะ ทุกท่านเป็นปาง พระพิฆเนศนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นปางปู่พระพิฆเนศนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะมีความสวยงามมากๆเลยนะคะ ไม้ก็จะเป็นไม้เนื้อแข็งนะคะไปไม้มงคลนะคะ ทุกท่านที่เอามาแกะทำด้ามนะคะ นี่ค่ะเดิมๆเลยเดิมๆสวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นะคะ เรามาชมข้างในกันเนาะนะคะ นี่ค่ะ รอยเดิมๆทุกอย่างเลยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยข้างก็ไม่สั่นไม่คลอนนะคะนี่ค่ะมีดยุบต้นๆจริงๆนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะสวยงามลงพระคาถาอาคมนะคะรอยจานนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะรอยจานเต็มใบเลยนะคะนี่ค่ะ มีดเล่มนี้ผ่านการใช้งานมีอายุยาวนานมาแล้วนะคะ ทุกท่าน น้ำว่าเป็นร้อยปีแล้วนะคะนะคะ นะคะ สวยงามมากๆเลยลาย นาคเกี้ยวนาคสมพงษ์นะคะ ทุกท่านมีรอยลงพระคาถาอาคมตรงนี้ด้วยนะคะรอยจานเนี่ยค่ะ นาคเกี้ยวนาคสมพงษ์นะเมตตามหานิยมนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นี่ค่ะยันตรีเนาะใครรักใครบูชาไปใครเห็นก็นิยมชมชอบนะคะ เมตตานะคะไม่ว่าการค้าการขายนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ บูชาไปนะคะเอาไปติดร้านติดบ้านหรือว่าเอาไปติดออฟฟิศไว้นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลยมีดเล่มนี้มีความเก่าแก่ให้เห็นนะคะ ทุกท่านค่ะ น้ำได้มาแบบไหนก็จะให้ทุกท่านรับชมแบบเดิมๆเลยนะคะ ทุกท่านไม่ได้มีการปรุงแต่งเลยนะคะนะคะ สุดท้ายนี้น้ำก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำนะคะขอให้ทุกท่านสุมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคดีทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ